รับทำการตลาดออนไลน์บน TikTok สำหรับเครื่องประดับสร้างร้านค้าขายของออนไลน์สำหรับเครื่องกระดับบนแอปพลิเคชันทิกตอกทิกตอกช็อปบริการลงข้อมูลสินค้าให้ไม่ต้องยุ่งยากเสียเวลาทำเองพร้อมทำการตลาดออนไลน์โปรโมตรประชาสัมพันธ์ธุรกิจด้วยโฆษณา t ิกตอก t ิกตอกแอดเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณให้มากขึ้น ปิดการขายได้ง่ายขึ้นพร้อมทีม c r e ต ATO มากมายที่จะช่วยสร้างคอนเทนต์โปรโมตกระจายสินค้าและบริการของคุณไปให้กว้างไกลกว่าเดิมในปัจจุบันมีแพลตฟอร์มออนไลน์เกิดขึ้นมากมายทำให้เครื่องประดับต้องปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่อยู่เสมอผู้คนต่างนิยมใช้งานคอนเทนต์เกี่ยวกับวิดีโอกันมากขึ้น จึงทำให้แอปพลิเคชัน TikTok TikTok กลายเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วซึ่งนอกจากจะติดตามชมเพื่อความบันเทิงผ่อนคลายความตึงเครียดรวมถึงเนื้อหาสาระความรู้ในเรื่องต่างๆแล้วยังมีฟีเจอร์เพื่อธุรกิจอย่างเช่น TikTok Shop และฟีเจอร์ในการโปรโมทโฆษณาด้วย TikTok Ads จึงเป็นช่องทางในการขายของออนไลน์ทำการตลาดออนไลน์เพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้าได้อย่างไม่มีขีดจำกัดสำหรับเครื่องประดับจุดเด่นนะคะองค์การทำ e-commerce ด้วย TikTok Shop เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ไม่จำกัดเพศและวัยไม่ว่าจะคนเจ n X Gen Y Gen Z หรือจะย้อนไปถึง Baby Boomer ก็สามารถกลายเป็นลูกค้าของคุณได้ทั้งหมดสร้างแบรนด์ธุรกิจให้กลายเป็นไวรัลได้ไม่ยากด้วยฟังก์ชันในการถ่ายวิดีโอตัดต่อแต่งเอฟเฟ์ฟิลเตอร์และเสียงเพลงประกอบที่ถูกลีขอสิทธิเพิ่มความน่าสนใจติดตาม ใช้งานบนแอปพลิเคชัน TikTok TikTok Shop แอปพลิเคชันเดียวไม่ต้องเปลี่ยนผ่านไปที่แอปพลิเคชันอื่นๆให้วุ่นวายทั้งผู้ซื้อและผู้ขายฟีเจอร์ขายสินค้าได้ในระหว่างไลฟ์หรือวิดีโอให้เจ้าของธุรกิจอย่างคุณสามารถแทรกขายสินค้าในระหอวงลีฟหรือในคอนเทนต์วิดีโอของคุณเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ซื้อและช่วยปิดการขายให้คุณได้ง่ายขึ้นไปอีก ฟีเจอร์ผู้ช่วยขายสินค้าอย่าง TikTok Creator ให้เจ้าของธุรกิจมีโอกาสกระจายสินค้าผ่านเหล่า Creator มากมายเข้ามาช่วยทำการตลาดในทางกลับกันก็เป็นช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับ Creator อีกด้วยโปรโมทธุรกิจทำการตลาดเพิ่มเติมด้วย TikTok Ads ด้วยรูปแบบโฆษณาที่หลากหลายให้คุณได้เลือกทำโฆษณาตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการเพิ่มโอกาสทางธุรกิจและขยายฐานลูกค้าที่พบเห็นให้มากขึ้นไปอีก ฟีเจอร์แจกโค้ดส่วนลดคูปองกระตุ้นยอดขายให้ธุรกิจคุณด้วยการจัดโปรโมชั่นต่างๆให้กับลูกค้าใหม่และลูกค้าขาประจำของคุณให้กลับมาติดตามซื้อแล้วซื้ออีกเปิดโอกาสให้ธุรกิจคุณในการสร้างยอดขายจากแคมเปญต่างๆบนทิกตอกช็อปนอกจากจะช่วยสร้างยอดขายให้เติบโตแล้วยังช่วยสร้างแบรนด์ให้ติดหูติดตาผู้ที่พบเห็นอีกด้วยทำไมต้องการทิกตอกช็อปและทิกตอกแอดกับเราทุกแพ็กเกจเน้นความคุ้มค่า บริการครบวงจรแบบ One Stop Service บริการมืออาชีพติดต่อได้ทุกช่องทาง24ชั่วโมงบริการในรูปแบบบริษัทมั่นใจได้ไม่ทิ้งงาน